พระขันพญานาค เล่มนี้ได้มา จากคนเฒ่าคนแก่ ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ได้ไป วัดบุปผาสวรรค์ วันนะครับ พญานาคไม่มีหัว สองตน ถ้าบุพเพสันนิวาส ทำบุญร่วมกันก็จะได้ มาต่อหัวให้นะครับ บรรยากาศลื่นร่มรื่นนะครับ ป่าทั้งนั้นเลย สองข้างทาง นะครับพญานาคไม่มีหัวครับ มาตามคำเรียกร้อง